เอามากราบสวัสดีกับพี่น้องนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่องเกี่ยวกับปลากัดสวยงามนะครับอยู่กับผมบ่าวพรตกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมเอาปลามาเปิดแบ่งนะตัวนี้โคตรสวย โคตรสวยต้องบอกอย่างนี้ นะครับตัวนี้จะเรียกว่า multicolor ก็ได้ จะเรียกว่านีโม่ก็ดีนะครับตัวนี้เป็น copper แท้ๆนะครับแท้ๆนี่นะครับตัวนี้เป็นเกล็ดเคลือบเนาะแต่ว่าทรงสวยทรงดี body ยาว เครื่องหางกลางตึงกระโดงฐานกว้าง ตะเกียบเดี่ยวมีปลายตะเกียบที่ขาวด้วย แล้วก็ใช้น้ำค่อนข้างคม นะครับก็ตามคลิปเลยนะ กดถ่ายให้ชัดที่สุดแล้วนะครับ <laughs> นะครับนี่ก็ตามนี้นะ เอ่อตัวนี้ใครที่สนใจและมีกำลังซื้อนะผมเชียร์ตัวนี้ผมเชียร์เลยแล้วก็ผมผมเปิดในราคาที่ไม่แพง นะครับแถมตัวเมียไปด้วยแล้วกันนะนี่ดีดดีดดีด <laughs> เอลดี <laughs> นะครับเอา นะก็ ช่องทางการติดต่อนะครับก็เอ่อหน้า Facebook แล้วก็ไลน์ นะครับอ่าเดี๋ยวทิ้งไว้แล้วกันนะเด้งๆไว้ด้วยเอ่อตอนต้นคลิปเนาะ อ่า ก็ตามนี้นะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดปลาสวยๆนะครับใครที่ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะเข้ามารับรับชมปลากันก่อนได้ นะครับเป็นอาหารสายตาก็ยังดี นะ นี่ เออตัวนี้ถ่ายนาน พูดมากด้วยเหนื่อย นะครับนี่ก็ตามนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับ ก็จะมีในช่องคลิปปลาสวยๆเนี่ยเพียบนะครับแล้วก็จะมีคลิป ต่างๆเนาะเกี่ยวกับการอนุบาลลูกปลาแล้วก็เทคนิคต่างๆในช่องมีอยู่ นะครับก็ ลองไถๆดูนะเอาคลิปนี้ไม่มีไม่มีอะไรแล้วครับผมแยกย้ายครับผมไป
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอสกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะ
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ